สวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิปที่สองนะคะ เอฟ ซี เนาะ ที่พี่นัทขึ้นมาชั้นแรกนะคะ มาดูชั้นแรกกัน ว่ามีอะไรนะ ชั้นแรก ชั้นแรก ว่าเราจะมีอะไร นะคะ นี่นะคะ อ้าว ชั้นแรกแล้วค่ะ นี่ไปไหนว้าว อันนี้คือชั้นแรกนะคะ เอฟ ซี นี่ ในนี้ก็มีพระพุทธรูป นะคะ เอฟ ซี เนาะ นะคะ นี่ อันนี้ เราอยู่ชั้นแรกอยู่นะคะ เอฟ ซี ชั้นแรกค่ะ นะคะ ชั้นแรกมีอะไรบ้าง เราไปเดินดูนะคะ เอฟ ซี อืม ก็จะมีพระพุทธรูปนะคะ ที่ท่านสะสมไว้ นะคะ ของวัดนะคะ เอฟ ซี นี่ เยอะมาก อันนี้ก็พระพุทธชินราช นะคะ อันนี้พระอาจารย์โต นะคะ อันนี้พระพุทธชินราชเหมือนองค์ที่อยู่ข้างล่างนะคะ เอฟ ซี อันนี้สวยมาก นะคะ นี่ นี่ อันนี้ อันนี้คือ ผ้านะคะ เอฟ ซี ผ้า ผ้าโบราณค่ะ หรือ คืออะไรเนาะเขาไม่เขียนให้ อันนี้เป็นเขาฟางนะคะ เอฟ ซี นะคะ นี่ก็จะเป็นของเครื่องใช้ สมัยโบราณนะคะ เอฟ ซี เนาะ นี่ ตรงนี้ก็เป็น นี่ค่ะ รอยพระพุทธบาท นะคะ เดี๋ยวพี่นัทจะไปดู โอ้ อันนี้ก็เป็นของใช้ เอฟ ซี สมัยโบราณนะคะ วิวัฒนาการการใช้ไฟฟ้าของคนอีสาน คือมันเป็น พิพิธภัณฑ์ย่อมๆได้เลยนะคะ เอฟ ซี เขียงกระบอก เออ อันนี้คือใบยาสูบนะ ถ้าพี่นัทจำไม่ผิดนะคะ เอฟ ซี มีไห มีตะเกียง มีตะเกียงเจ้าพายุ มีตะเกียงน้ำมันนะคะ หมาก หน่อละแก สะเก็ดดาว โอเคนะคะ นี่อะไร นะคะ ตรงนี้ก็ เป็นเครื่องดนตรี มีวูด มีซอ มีแคน เออ อันนี้เรียกอะไรไม่รู้ นะ เครื่องดนตรีอีสาน เฮ้ย เอฟ ซี หมูกระทะ เอฟ ซี หมูกระทะ มีด้วยเหรอสมัยก่อนเนี่ย เตาหมูกระทะ นี่กระทะ เอ๊ะ สมัยก่อนเขากินหมูกระทะกันด้วยเหรอ เออเตาหมูกระทะ เหมือนจริงๆนึกว่าเขาเตาอะไรเขาเนี่ย เขาบอกว่ากระทะดินเผา แต่ดูไปดูมามันน่าเหมือนเตาหมูกระทะในซีแล้ว เอ้าอีหยังกันล่ะนี่ เขาบอกว่าเครื่องดนตรีอีสาน สงสัยเขาร้องเพลงไปด้วยแล้วก็กินหมูกระทะเออนะสันนิษฐานนะ เอฟ ซี นี่ อันนี้เป็นเป็น เป็นงูที่สตาฟงูเผือก อ่า โอ้ยน่ากลัวอันนี้ไม่เอาไม่ดู นี่ ฝั่งนี้ก็เป็นว้าว อันนี้มีโล่ อันนี้ หน้าไม้ ที่ไว้ล่าสัตว์ อืม ทีนไก่ อ๋อ อันนี้ตาชั่งค่ะ อันนี้พี่นัทจะรู้จักเพราะว่าเป็นตาชั่งสมัยโบราณที่บ้านมี อันนี้ขนมครกก็รู้จักนะคะ เอฟ ซี อืม นี่นะคะ รูป นะคะของ เอ่อ พระบพระบรมสาร เอ่อนุวงศ์นะคะที่มาถวาย นี่มหาธาตุแก่นนคร แก่นนครนะคะอืม นี่ นี่นะคะ เอฟ ซี อันนี้อะไร นะคะอ๋อเป็นเครื่องทำสมุนไพร นะคะ เอฟ ซี เป็นเครื่องทำสมุนไพร นี่นะคะ ประเพณีของคนไทยก็คือเช้ามา ใส่บาตร นะคะ เอฟ ซี หนูใช้ดูเนาะ นี่ ชาวบ้านก็ทำมาหากินนะคะ เอฟ ซี มีงานแห่บุญกฐินเข้าวัด นะคะ เอฟ ซี ตักบาตรพระสงฆ์นะคะ คนไทยเราขาดไม่ได้เลยคือการทำบุญนะคะ เอฟ ซี เนาะ นี่หุงข้าว นี่เด็กขี่ม้าก้านกล้วยนะคะ เอฟ ซี เนาะ อันนี้คือวิถีชาวบ้านนะคะ หาฟืนทำกับข้าวนะคะ ศาลพระผีนะคะ เอฟ ซี เนาะ อืม อันนี้ก็ตำข้าวนะคะ เอฟ ซี โอ้ ด้วยครกกระเดื่องนะ เขาเรียกว่าครกกระเดื่อง นี่นะคะ เลี้ยงหมู เลี้ยงควายนะคะ เอฟ ซี เทียมเฟียน มีไก่นะคะ นี่แอบมีน้องหมาด้วยนะคะ เอ้ย ใช่พี่โถไหมเนี่ยนะคะ อืม นะคะ นี่ไง เอฟ ซี ที่พี่นัททายว่าสองมือ เออ ไม่ใช่นะที่ทายว่ามืดตื้อตือสะดือชนกันต่างคนต่างดันน้ำขาวออกมานี่ค่ะ เอฟ ซี เห็นไหมนะคะ นี่นะคะ ที่โม่แป้ง ไอ้มาดูสิ นี่ไง ที่หนูทายว่ามืดตื้อตือสะดือชนกัน ต่างคนต่างดันและน้ำขาวออกมา นี่ไง มันคือที่โม่แป้งนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ นี่มันคือที่
อันนี้เป็นเรื่องราวเลยเด้อ
ใช่
คนย้อนมาตามดูนี่
นี่ โอ้ ยังมีอีก
ตามวิถีนี่
ทำวิธีอีก
เนี่ยจะมีช่วงฤดูทำนา
อืม ทำนา
แล้วก็เก็บเกี่ยว
เก็บเก็บเกี่ยว อืม
ส่วนเด็กๆก็จะพา
การขี่หลังควาย
วัวพาควายไปเลี้ยง
อืม
อันนี้คือเก็บเกี่ยวเสร็จแล้ว พร้อมจะเอาเข้าขึ้นไปบ้าน
เออ แล้วนู้นเนี่ย
นี่ ขึ้นบ้านเสร็จปุ๊บมาปุ๊บ
เออ เออมาปุ๊บ
ก็จะวนเวียนมาเป็นฤดูทำนาต่อ
เออ
เป็นอีกปีหนึ่ง
อีกปีหนึ่ง
อืม ปีหนึ่งก็เก็บเกี่ยว
อืม อืม
แล้วก็นี่ก็จะ
อืม
แม่ๆที่อยู่บ้านก็จะหาบข้าวไปส่งลูกส่งหลานที่ท้องนา
เออ แล้วนี่ทำอะไรกันนี่ อันนี้อ้ายรู้ไหมเขาทำอะไรกัน จับปลา
อันนี้ก็จะ
หึ
สาปลา
สาปลาบ่เออ
อืมแบบสะแล้วก็ขุดขุดแล้วก็
สาสาปลาคือจับปลาของภาคอีสาน
อืม
เออ นี่ อ่ะ แล้วเนี่ย อันนี้ก็อยู่กับท้องนา
อันนี้ก็กำลังจะ <coughs> แบกคันไถมาที่ท้องนาตอนเช้า
อืมอืม
จูงควายพาลูกพาหลานมาท้องนาพาลูก
อืมอ้ายเห็นไหม แอบทุก ทุก
แล้วก็จะมีเพื่อนก็หาบก้ามา
ทุกมุมต้องมีน้องหมา เอฟ ซี ไม่ว่าสมัยไหนนี่ ต้องมีหมาเป็นเพื่อนทุกครอบครัวนะไอ้เนาะ
อืม
หมา หมูเห็ดเป็ดไก่ ป้าตรงนี้อะไร โอ้ คลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อ เอฟ ซี เดี๋ยวจบติดตามคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้เด้อนะคะ เอฟ ซี คาราบาวแดง คาราบาวแดง